สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการอีสานทีคกับผมอ้วนเล็กหนึ่งครับวันนี้เราจะพามาที่ พิพิธภัณฑ์บุญญาภิรัติ หรือหลายๆคนเรียกกันติดปากว่า พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ทิม พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ทิมอิสริโกนั้นตั้งอยู่ที่ตำบล ห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนั้นใกล้กับ ตลาดน้ำสี่ภาคก็แปลว่าใกล้จะถึงพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับ แต่ทางที่ดีนั้นควรจะนัดก่อนนะครับซึ่งเบอร์ติดต่อ ของผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์ก็คือ คุณซิมนั้นเราก็ได้ลงไว้ให้อยู่ที่คำบรรยายแล้วนะครับ เมื่อเรามาถึงพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ทิมนั้น ก็มีที่จอดให้กว้างขวางจริงๆเลยครับแล้วก็ ด้านหน้านั้น ก็จะมี รูปเคารพ ทั้งของหลวงพ่อสาครและหลวงปู่ทิมซึ่งสามารถเข้าไปกราบบูชาได้นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็เป็น ด้านนอกของพิพิธภัณฑ์นะครับซึ่งเป็นโดยรอบก็ว่าได้ครับ แม้ว่า พิพิธภัณฑ์ จะปิด หรือ ตอนพักเที่ยงนั้นผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์นั้นจะไม่อยู่ ก็สามารถที่จะ เข้าเยี่ยมชมตรงส่วนด้านหน้านี้ได้นะครับ อากาศเย็นสบาย ร่มรื่นนะครับ ตรงผนังนั้นคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่ามียัน ของหลวงปู่ทิมนั้น โดยรอบเลยครับ อาจจะมีการลง ธาตุนมพทะ มียันหลากหลายเลยครับตรงนี้ ในส่วนของพิพิธภัณฑ์นั้น ก็จะแบ่งเป็นสองชั้นด้วยกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในพิพิธภัณฑ์นั้น อยากให้คุณผู้ชมเข้ามากราบ หลวงปู่ทิมหลวงพ่อสาครกันก่อนนะครับ ในตัวอาคารหรือว่าศาลาแต่ละแต่ละหลังนั้น ก็จะมี รูปเหมือนรูปเคารพอยู่ ตรงศาลานี้จะเป็นหลวงพ่อสาครท่านนะครับ จะมีท้าวจตุคามมีพระพุทธ พระแก้ว และก็มีชูชก ด้านในนั้นมีกลิ่นธูปจากการไหว้บูชา ทุกวันจะมีการเปลี่ยน พวงมาลัยนะครับ อีกศาลาหนึ่งตรงนี้ ด้านในจะประดิษฐานไว้ด้วย พระบรมสารีริกธาตุ พระเกศาของ พระเกจิต่างๆนะครับ และพระธาตุ ศาลาอีกหลังหนึ่ง ที่เราจะพาไปนะครับก็คือ ศาลาที่มีรูปเหมือนของ หลวงปู่ทิมอิสริโกครับ คราวนี้เราจะพาเข้ามาเยี่ยมชมด้านในของพิพิธภัณฑ์นะครับซึ่งด้าน ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นสองของพิพิธภัณฑ์ครับ สามารถที่จะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้ในระยะที่ไกลนะครับ เนื่องด้วย ทางพิพิธภัณฑ์นั้น เห็นสมควรว่า สามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้ในระยะนี้แต่ไม่สามารถที่จะถ่ายเจาะจง เป็น ส่วนๆไปนะครับเนื่องจาก อาจจะมีผู้ไม่หวังดี นำไปใช้เป็นรูป ส่วนตัว แบบ คิดลิขสิทธิ์หรือ นำไปเป็นแบบในการสร้างวัตถุมงคล เก๊นะครับ ส่วนนี้จะเต็มไปด้วยผ้ายัน ลายมือของ หลวงปู่ทิมนะครับ แล้วก็พระเครื่อง รวมถึง
ตรงชมรมลอตเตอรี่
หลายๆอย่างที่น่า
ไป
อนุรักษ์ไว้ ในส่วนที่ผมพากย์นั้นอาจจะไม่ตรงกับภาพวิดีโอนะครับ แต่ว่าที่สังเกตได้ก็จะมี สิ่งที่อย่างส่วนตัวนี้ผม ชอบที่จะดูเลยก็คือ เรื่องของบล็อก หรือว่าหนังสือเชิญ เกจิในสมัยนั้นนะครับ มี พระเครื่องที่น่าอนุรักษ์ หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องใหม่หรือพระเครื่องเก่า ซึ่งมีถ้าเป็นพระเครื่องใหม่ก็จะเป็นมวลสารที่มีมวลสารของพระเครื่องหลวงปู่ทิม ซึ่ง ได้ขอจากทางพิพิธภัณฑ์นะครับ ในนี้ก็จะมีสีผึ้ง ของหลวงปู่ทิมสีผึ้งหลวงพ่อทาบให้ได้ชมกันด้วยนะครับ สามารถมองในระยะที่ใกล้ พอที่จะ ดู ด้วยความชื่นชมดูด้วยความ นำไปเปรียบเทียบกับของแท้ของเก๊ได้นะครับ บางตู้กระจกที่โชว์ไว้ก็จะอาจเป็น ของใช้ส่วนตัวของหลวงปู่ทิมท่านนะครับ และอาจจะเป็นไม้เท้าของเกจิท่านอื่นๆก็มีนะครับ ใครที่สนใจอยากจะเช่าหาบูชาพระเครื่อง ก็จะอยู่ทาง ชั้นหนึ่งหรือว่าชั้นล่างของพิพิธภัณฑ์นะครับ ซึ่งในชั้นล่างนั้นเรา ไม่ค่อยได้มีโอกาสถ่าย รูปหรือวิดีโอเท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่าจะเป็นพระเครื่อง ของหลวงปู่ทิมทั้งที่มี แบบสร้างใหม่และมีทั้งแบบที่ทัน ท่านปลุกเสก มีของหลวงพ่อสาครก็มีครับ ส่วนใครที่อยากจะ ได้มีโอกาสชมได้มีโอกาสเห็น ลูกอมผงพรายกุมาร ของหลวงปู่ทิมท่าน ก็มีอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ ทั้งชั้นบนและชั้นล่างด้วยนะครับ ซึ่งชั้นบนนั้น ทางพิพิธภัณฑ์ไม่อนุญาตให้ถ่าย วิดีโอหรือว่าถ่ายรูปบันทึกไว้นะครับ แต่สามารถที่จะเข้ามาชมได้ เพียงแต่ว่า ชมผ่านตู้กระจกนั่นแหละครับ ส่วนถ้าเป็นด้านล่างนั้นจะเป็นส่วนของ ลูกอมผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมที่ทันยุค และสามารถที่จะ ส่องได้ จับและถือ ได้นะครับ ซึ่งในส่วนของลูกอมผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมนั้นจะเป็นอีกคลิปหนึ่งครับคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ เราจะลากันด้วยภาพบรรยากาศ ของพิพิธภัณฑ์ ชั้นบนนะครับและตรงนี้ก็จะเป็นชั้นล่าง